การขับเคลื่อนเศรษฐกิจธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มิได้เป็นเพียงแค่การซื้อขายที่อยู่อาศัย แต่เป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญ โดยมีสัดส่วนการจ้างงานและหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในสัดส่วนที่สูงกว่าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ซึ่งสะท้อนถึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในระยะยาว โดยธุรกิจนี้เชื่อมโยงกับหลากหลายอุตสาหกรรมอย่างลึกซึ้งตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เช่น การก่อสร้าง วัสดุก่อสร้าง เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และที่สำคัญคือการเชื่อมโยงกับสถาบันการเงิน ทำให้การเติบโตหรือการชะลอตัวของภาคอสังหาส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อทั้งระบบเศรษฐกิจ แต่สถานการณ์ในปัจจุบัน อุตสาหกรรมมีความอ่อนไหวสูงต่อความผันผวนของเศรษฐกิจโลก เช่น ภาวะเงินเฟ้อสูงที่ผลักดันต้นทุนการก่อสร้าง อัตราดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้นซึ่งทำให้ผู้ซื้อมีกำลังซื้อลดลง และความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการลงทุน และในตลาดไทยยังเผชิญแรงกดดันเฉพาะด้าน เช่น ภาระหนี้สินครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูง ซึ่งทำให้การปล่อยสินเชื่อเป็นไปได้ยาก และการบังคับใช้เกณฑ์สินเชื่อต่อมูลค่าหลักประกันที่เข้มงวด ส่งผลให้ยอดขายและอัตราการกู้ซื้อที่อยู่อาศัยชะลอตัวลง นอกจากนี้กำลังซื้อจากชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีน ซึ่งเคยเป็นกลุ่มหลักในตลาดคอนโดมิเนียมก็มีแนวโน้มลดลงด้วย ที่มาของการศึกษาการวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนรายใหญ่ สาม แห่ง ซึ่งเป็นตัวแทนของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในไทยรูปแบบที่แตกต่างกัน ได้แก่ เอ พี ไทยแลนด์ จำกัดมหาชน เป็นธุรกิจที่เน้นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ และคอนโดมิเนียม มีวิสัยทัศน์คือการมอบชีวิตดีๆที่เลือกเองได้ มีกลยุทธ์หลักคือมุ่งเน้นการสร้างสรรค์ที่สุดของ Living Quality ผ่านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย และการออกแบบที่ใส่ใจทุกรายละเอียด รวมถึงการยกระดับประสบการณ์การอยู่อาศัยผ่านธุรกิจบริการในเครือ เช่น บางกอกซิตี้สมาร์ท สมาร์ทเซอร์วิส เคลมอร์ อินโนเวชั่นแล็บ เซ็นทรัลพัฒนา จำกัด มหาชน เป็นธุรกิจผู้นำด้านอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์และมิกซ์ยูส โดยมีรายได้หลักจากการให้เช่าพื้นที่ศูนย์การค้า ซึ่งถือเป็นรายได้ที่มั่นคงและต่อเนื่อง มีกลยุทธ์หลักคือการสร้าง The Ecosystem for All และพัฒนาศูนย์การค้าให้เป็น Center of Life บริษัทมุ่งเน้นการเป็น Your Success Partner ให้แก่คู่ค้าผ่านการใช้ Big Data และบ่มเพาะผู้ประกอบการรายใหม่ นอกจากนี้ยังมีธุรกิจเกี่ยวเนื่องที่เสริมความแข็งแกร่ง เช่น อาคารสำนักงานให้เช่า ศุภาลัย จำกัด มหาชน เป็นธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและเพื่อการพาณิชย์ มีแนวคิดสร้างที่อยู่อาศัยคุณภาพสูง เพื่อสังคมคุณภาพ มีกลยุทธ์หลักที่เน้นการเติบโตอย่างยั่งยืน Multiple Nation Company โดยมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งเป็นจุดเด่นในการดำเนินงาน บริษัทมุ่งเน้นพัฒนานวัตกรรม เช่น แนวคิด Smart Village และการลดคาร์บอน รวมถึงการพัฒนาประสบการณ์ลูกค้าผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล นอกจากโครงการเพื่อขายแล้ว ยังมีธุรกิจอาคารสำนักงานให้เช่า และโรงแรมรีสอร์ทอีกสองแห่ง แนวทางในการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานของสามบริษัท แบ่งออกเป็นสามส่วนคือ การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน การวิเคราะห์แนวโน้มของข้อมูล และการพยากรณ์ธุรกิจ การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน จะใช้ข้อมูลจากงบการเงินประกอบด้วย งบฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ และงบกระแสเงินสด โดยใช้ข้อมูลเป็นระยะเวลา ห้า ปีย้อนหลังนับตั้งแต่ปี พ.ศ. สองห้าหกเจ็ด ย้อนหลังไปจนถึงปี พ.ศ. สองห้าหกสาม ของทั้งสามบริษัท โดยมีผลการวิเคราะห์ดังนี้ เริ่มจากอัตราส่วนสภาพคล่อง เริ่มที่ เอ พี และศุภาลัย มีสภาพคล่องอยู่ในระดับสูงถึงดี โดยเฉพาะ เอ พี ที่สูงและคงที่ แสดงถึงการบริหารสินทรัพย์หมุนเวียนได้ดีเยี่ยม ส่วนศุภาลัยมีความมั่นคงจากการใช้เงินทุนและผู้ถือหุ้นหลัก ขณะที่ ซี พี เอ็น มีสภาพคล่องที่ต่ำกว่ามาตรฐานเล็กน้อย สาเหตุหลักมาจากโมเดลธุรกิจ เนื่องจาก เอ พี และศุภาลัยเป็นธุรกิจขายขาดที่ได้รับเงินสดก้อนใหญ่เมื่อโอนกรรมสิทธิ์ ทำให้มีเงินทุนหมุนเวียนสูง แต่ ซี พี เอ็น เป็นธุรกิจให้เช่าที่มีรายได้เป็นค่าเช่าและรับเป็นงวดๆ ไม่ใช่เงินก้อนในคราวเดียว จึงทำให้หนี้สินหมุนเวียนสูงเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ ดังนั้นในการประเมินสภาพคล่องจึงต้องดูควบคู่ไปกับลักษณะธุรกิจ โดย เอ พี และศุภาลัยยังน่าจะรักษาสภาพคล่องที่ดีไว้ได้ แต่ ซี พี เอ็น ต้องบริหารจัดการหนี้สินและกระแสเงินสดอย่างรอบคอบเพื่อรักษาความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้น อัตราส่วนแสดงประสิทธิภาพ ผลการวิเคราะห์พบว่า เอ พี และศุภาลัยมีอัตราการหมุนเวียนลูกหนี้ที่สูง แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจัดเก็บหนี้ได้รวดเร็ว เนื่องจากยอดขายส่วนใหญ่เป็นยอดขายที่ได้รับการสนับสนุนจากสินเชื่อธนาคาร ในขณะที่เซ็นทรัลพัฒนามีอัตราการหมุนเวียนหนี้ต่ำกว่า เพราะเป็นธุรกิจให้เช่าพื้นที่ ซึ่งมีรอบระยะเวลาการชำระเงินยาวกว่า รวมถึงมีการโอนกรรมสิทธิ์ในโครงการที่ใช้เวลานานกว่า อย่างไรก็ตาม การหมุนเวียนสินทรัพย์ของทั้งสามบริษัทขึ้นอยู่กับลักษณะของธุรกิจ โดยบริษัทที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย จะมีการหมุนเวียนสินทรัพย์เร็วกว่าธุรกิจให้เช่า ต่อมาคืออัตราส่วนแสดงความเสี่ยงจากการกู้ยืม บริษัทศุภาลัยมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนต่ำที่สุดในกลุ่ม สะท้อนถึงความมั่นคงทางการเงินและการพึ่งพาทุนของผู้ถือหุ้นมากกว่าการกู้ยืม ส่วน เอ พี มีระดับหนี้สินอยู่ในระดับปานกลาง ขณะที่เซ็นทรัลพัฒนามีอัตราหนี้สินต่อทุนสูงที่สุด เนื่องจากต้องใช้เงินทุนจำนวนมากในโครงการ ศูนย์การค้าและอาคารเช่า โดยลักษณะธุรกิจที่แตกต่างกันส่งผลต่อระดับหนี้สิน เช่น ธุรกิจให้เช่ามักต้องใช้เงินลงทุนระยะยาวมากกว่า ทั้งนี้ หากอัตราดอกเบี้ยในตลาดมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้น บริษัทที่มีหนี้สินสูงอย่างเซ็นทรัลพัฒนาอาจต้องบริหารจัดการความเสี่ยงด้านต้นทุนทางการเงินให้รอบคอบยิ่งขึ้น อัตราส่วนแสดงความสามารถในการทำกำไร จากผลการวิเคราะห์พบว่าบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน มีอัตรากำไรขั้นต้นและอัตรากำไรสุทธิสูงที่สุดในกลุ่ม เนื่องจากมีต้นทุนขายต่ำ และมีรายได้จากค่าเช่าที่สม่ำเสมอ ทำให้สามารถรักษาระดับกำไรได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่อง ส่วนบริษัท เอ พี มีแนวโน้มกำไรเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง สะท้อนถึงประสิทธิภาพในการบริหารต้นทุน และการขยายโครงการใหม่ได้อย่างเหมาะสม แม้จะต้องลงทุนอย่างต่อเนื่อง แต่ก็สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ขณะที่บริษัทศุภาลัยมีกำไรลดลงบางปี ซึ่งเกิดจากต้นทุนก่อสร้างและค่าใช้จ่ายในการขายที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม แนวโน้มระยะยาวยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดี โดยคาดว่าจะสามารถกลับมาฟื้นตัวได้เมื่อเปิดตัวโครงการใหม่ และปรับกลยุทธ์ด้านราคา และในส่วนการวิเคราะห์กระแสเงินสด เซ็นทรัลพัฒนามีความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานได้ดีและต่อเนื่อง เพียงพอต่อการชำระดอกเบี้ยและการขยายการลงทุนใหม่ ส่วน เอ พี และศุภาลัยมีความผันผวนของกระแสเงินสด เนื่องจากมีการลงทุนในที่ดินและโครงการใหม่เป็นระยะระยะ ทำให้บางปีอาจมีค่าติดลบ โดยธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย มักมีรอบกระแสเงินสดที่ไม่สม่ำเสมอ การวิเคราะห์อื่นๆเพิ่มเติม อัตราส่วนราคาต่อมูลค่าตามบัญชี เอ พี มีราคาต่ำกว่ามูลค่าตามบัญชี หุ้นถูก แต่นักลงทุนมองว่ามีความเสี่ยงหรือการเติบโตที่จำกัด ซี พี เอ็น มีราคาตลาดสูงกว่ามูลค่าตามบัญชี นักลงทุนเชื่อมั่นศักยภาพและการเติบโตระยะยาว ศุภาลัย ราคาตลาดใกล้เคียงมูลค่าตามบัญชี สะท้อนถึงการประเมินที่เหมาะสม โดยรวมแล้ว ซี พี เอ็น ดูมีความน่าเชื่อมั่นมากที่สุด อัตราผลตอบแทนเงินปันผล เอ พี สูงสุดและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีความน่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่เน้นปันผล ซี พี เอ็น ต่ำที่สุด ไม่เด่นเรื่องเงินปันผล ส่วนศุภาลัยอยู่ระดับกลางและค่อนข้างคงที่ โดยรวมแล้ว เอ พี และศุภาลัยเหมาะกับผู้ที่ต้องการผลตอบแทนเงินปันผลสูงกว่า ซี พี เอ็น อัตราส่วนราคาต่อกำไรต่อการเติบโต เอ พี มีความผันผวนมาก บางปี พี อี จี ต่ำกว่า หนึ่ง แต่บางปีสูงขึ้น สะท้อนถึงความไม่แน่นอน ซี พี เอ็น ส่วนใหญ่ค่า พี อี จี ต่ำกว่า หนึ่ง ในช่วงแรก แต่ปีหลังๆติดลบ สะท้อนถึงกำไรลดลงและความเสี่ยงสูง ศุภาลัย พี อี จี ส่วนใหญ่สูงกว่า หนึ่ง แสดงว่าราคาต่อหุ้นค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับการเติบโต แม้บางปีจะลดลงแต่ยังไม่เสถียร โดยรวมแล้ว เอ พี น่าสนใจในบางช่วง ซี พี เอ็น มีความเสี่ยงสูง ศุภาลัยแม้มั่นคง แต่มีราคาที่ค่อนข้างแพง การวิเคราะห์แนวโน้ม เริ่มจากบริษัท เอ พี มีแนวโน้มรายได้และกำไรที่มั่นคงจากกลยุทธ์การพัฒนาโครงการแนวราบและแนวสูง ในทำเลศักยภาพ เช่น กรุงเทพและปริมณฑล ซึ่งช่วยให้ยอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่องและมีฐานลูกค้าที่มั่นคง บริษัทสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ทำให้กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น แสดงถึงประสิทธิภาพในการบริหารต้นทุนและขยายธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง ต่อมาบริษัทเซ็นทรัลพัฒนา เป็นบริษัทที่มีโครงสร้างต้นทุนสูงกว่า เนื่องจากเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อให้เช่าพื้นที่ ทำให้มีรายได้ประจำที่มั่นคงและสามารถสร้างกำไรได้ในระยะยาว แม้จะมีต้นทุนสูง แต่บริษัทก็มีการขยายสาขาและปรับรูปแบบธุรกิจต่อเนื่อง ทำให้รักษาความสามารถในการทำกำไรได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายบริษัทศุภาลัย มีต้นทุนขายต่ำที่สุดในกลุ่ม จากการเน้นพัฒนาโครงการแนวราบและแนวสูงในระดับกลางถึงระดับล่าง ซึ่งช่วยให้สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี และดำเนินงานอยู่ในระดับที่เหมาะสม ส่งผลให้ธุรกิจมีความยั่งยืนและแข่งขันได้ในระยะยาว
การพยากรณ์แนวโน้มในอนาคต บริษัท เอ พี คาดว่าจะสามารถรักษาเสถียรภาพทางการเงินได้ดีอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาโครงการบ้านเดี่ยวและแนวราบ ตลาดยังมีความต้องการสูง หากบริษัทสามารถบริหารต้นทุนก่อสร้างและต้นทุนทางการเงินได้ดี คาดว่าบริษัทจะมีผลกำไรที่เพิ่มขึ้นในปีข้างหน้า บริษัทเซ็นทรัลพัฒนา จากการวิเคราะห์ ซี สกอร์ ทำให้เห็นความเปราะบางทางการเงิน และมีความเสี่ยงต่อการล้มละลาย แนวโน้มในอนาคต บริษัทต้องรับภาระหนี้สินที่มาก รวมถึงต้นทุนทางการเงินที่สูง บริษัทศุภาลัย เนื่องจากมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง ทำให้มีแนวโน้มเติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการขยายโครงการและลงทุนในต่างประเทศ ทั้งสามบริษัทมีการให้ความสำคัญกับ อี เอส จี อย่างสม่ำเสมอและสูงขึ้นต่อเนื่อง ทำให้งบการเงินมีความโปร่งใส และยังสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนได้
มุมมองของนักลงทุนระยะสั้นจะให้ความสำคัญในเรื่องของสภาพคล่องของกิจการ ดังนั้นจึงใช้อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียน อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็ว อัตราส่วนสภาพคล่องกระแสเงินสด โดยในส่วนของมุมมองของนักลงทุนระยะยาว ซึ่งให้ความสนใจในเรื่องของความมั่นคง และความสามารถในการทำกำไรของกิจการ โดยเลือกใช้อัตราหมุนเวียนของสินทรัพย์ถาวร อัตราหมุนเวียนของสินทรัพย์รวม อัตราหนี้สินต่อสินทรัพย์รวม อัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น และสุดท้ายอัตราส่วนการจ่ายเงินปันผล จากการวิเคราะห์พบว่าบริษัท เอ พี ไทยแลนด์ จำกัดมหาชน เป็นบริษัทที่มีความโดดเด่นและน่าสนใจต่อการลงทุนมากที่สุด เนื่องจากลักษณะธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งแนวราบและแนวสูงของบริษัทมีการหมุนเวียนรายได้ที่รวดเร็วและสามารถรับรู้รายได้จากการขายและโอนโครงการได้ภายในระยะเวลาไม่นาน
จากการวิเคราะห์ บริษัท เซ็นทรัลพัฒนา จำกัด มหาชน ถือเป็นบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน จากรายได้ค่าเช่าที่มีอยู่อย่างประจำ แสดงถึงความมั่นคงในระยะยาว อีกทั้งยังมีอัตราตอบแทนส่วนของผู้ถือหุ้นในระดับที่สูงอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนบริษัทยังมีนโยบายการจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมออีกด้วย
สรุปและอภิปรายผล จากการวิเคราะห์งบการเงินทั้ง สาม บริษัท บริษัท เอ พี ไทยแลนด์ จำกัด มหาชน มีจุดแข็ง คือ เป็นบริษัทที่มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง และมีความสามารถในการบริหารสินทรัพย์หมุนเวียนได้เป็นอย่างมีประสิทธิภาพ และบริษัทมีโครงการที่หลากหลาย ครอบคลุมถึงกลุ่มลูกค้า และมีการลงทุนจากต่างประเทศ ทำให้บริษัทมีประสิทธิภาพด้านต้นทุนและคุณภาพในโครงการระดับสูง และจุดอ่อนก็คือมีความผันผวนของกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะธุรกิจการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างและโอนกรรมสิทธิ์ที่ยาวนาน บริษัทเซ็นทรัลพัฒนา จำกัด มหาชน จุดแข็ง คือมีความสามารถในการทำกำไรในระดับสูงและสม่ำเสมอที่สุดในกลุ่ม ด้วยลักษณะธุรกิจเชิงพาณิชย์ที่มีรายได้ประจำจากค่าเช่าพื้นที่ศูนย์การค้า และมีจุดอ่อนคือ การมีภาระหนี้สินรวมที่อยู่ในระดับสูง อันเป็นผลมาจากการลงทุนขยายโครงการขนาดใหญ่หลายแห่ง ซึ่งส่งผลให้ต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้นในช่วงอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น บริษัท ศุภาลัย จำกัด มหาชน จะมีจุดแข็ง โครงสร้างเงินทุนที่มั่นคงที่สุดในกลุ่ม โดยมีอัตราหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ในระดับต่ำ แสดงถึงการบริหารการเงินที่เน้นความมั่นคงระยะยาวมากกว่าการเร่งขยายธุรกิจเชิงรุก และมีจุดอ่อนคือ อัตราต้นทุนขายต่อรายได้ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากต้นทุนวัสดุก่อสร้างและที่ดินที่สูงขึ้น การวิเคราะห์ผลการดำเนินงานของกิจการ นำข้อมูลไปพิจารณาหลายมุมมองจะช่วยให้เกิดความเข้าใจในรอบด้าน และสามารถวางแผนกลยุทธ์ได้อย่างเหมาะสม มุมมองของผู้บริหารองค์กร บริษัท เอ พี ไทยแลนด์ จำกัด มหาชน จะเป็นผลการวิเคราะห์ชี้ให้เห็นจุดแข็งด้านสภาพคล่องและการหมุนเวียนสินทรัพย์ ซึ่งผู้บริหารสามารถใช้กำหนดนโยบายลงทุนเชิงรุก ในส่วนของเซ็นทรัลพัฒนา ผลการวิเคราะห์สะท้อนว่าบริษัทมีความได้เปรียบการทำกำไรและกระแสเงินสดอย่างสม่ำเสมอ สามารถไปต่อยอดในการลงทุนโครงการใหม่ หรือขยายศูนย์การค้าเพิ่มขึ้น ในขณะที่ศุภาลัยมีจุดเด่นด้านความมั่นคงทางการเงินและอัตราหนี้สินต่ำ ซึ่งผู้บริหารสามารถใช้เป็นฐานในการขยายธุรกิจโดยมีความเสี่ยงต่ำ เนื่องจากมีการพึ่งพาเงินทุนของส่วนของผู้ถือหุ้นในสัดส่วนที่มากกว่าการพึ่งพาหนี้สินกู้ยืมภายนอก มุมมองของเศรษฐกิจมหภาคและภาครัฐ บริษัททั้งสามบริษัทมีโครงสร้างเงินทุนที่มั่นคงและความสามารถในการทำกำไรในระดับที่ยอมรับได้ ซึ่งช่วยรักษาเสถียรภาพของอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์โดยรวมต่อภาวะการผันผวนของเศรษฐกิจ ภาครัฐสามารถนำผลการวิเคราะห์นี้ไปใช้ประกอบกำหนดนโยบายเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจได้
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยว